เฮ้ยค้างค้างค้าง
เย้เสร็จแล้วผ่านแล้ว
เอาเอาหายไปไหน ไม่ไปดิ
นะออมหายเห็นจะตายเห็น
เออเออ อย่าไปสั่นอย่าไปสั่น อย่าสั่นครับอย่าสั่นนะ
เดี๋ยวนะ
เอากำบายโทษ
นี่
เอา เอา เออ
ใครบ้างเนี่ยใครบ้างวะเนี่ยในเนี้ย
เออ เฮ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวมันมีกี่คนเนี่ยเออ
ฮะ
เออ
อ้า
เอ็มไป
เรามารอดูนะ
แต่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 เฮ้ย
ไป
เฮ้ยไอ้สัตว์ติดบั๊กอีกแล้ว เออเต้นโหผิดที่
ไม่โอ้ช่วยด้วย
เหี้ย เฮ้ยค้าง นี่ครับ
อุ้ยผ่านแล้ว
อ่ะชมตัวอ่ะ
เฮ้ย Hello guys
อ้าวกูจะมาหาโจ๊กทำไมวะเนี่ย มันไปข้างบนแล้ว
งง
Let's go there.
ไอ้พวก
โอ้โอ้โอ้ยรอดผ่านขอบใจมากครับ
ไอ้ ตก
เฮ้ยพาเจอ
ผ่านแล้วดูคนข้างล่างก่อนก่อนไป
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวเราดูด้วย
เนมเนม
คนละ
ไอ้เว้ย
เนมลงมาละ
มาถ่าย
ดูคนข้างล่างกัน
เฮ้ยอย่าต่อยกันนะเว้ยต่อยทีมีเฮ
เออ
ต่อยตั้งแต่ไวเหรอ
ทำไมผมไม่เห็นออม
นั่นออมนั่นออมกับเซรอนน่ะ
อ๋อ ออมยังอยู่นี่เหรอ
ตอนนี้ออมมี skin แล้วเห็น skin แล้วอ่ะเนี่ยก็มีแต่ที่เหลือยังเป็นสตีฟอยู่
ผมเป็นสตีฟเห็น ผมเห็นออมคนเดียวจริงๆ
ไอ้แม่งซื้อที่เอากูขึ้นไป
นั่นไงเซตโฮไปที่เวรกรรมตามทัน โอ้สุดยอดไปเลยฮะ
เฮ้ยเซรอนอ่านยังไงกำลังจะกำลังจะชมเลยเนี่ย กำลังชมว่าทำไมทุกออมไม่ได้ออมตกเลย
โอ้ยเป็นโฮมบิดที่
ไอ้โจ๊กโจ๊กนำไปก่อนเลยนำไปก่อนเลย
โอเค
ไปตรวจไปตรวจแมมก่อนเดี๋ยวเราดำเนินถ่ายตรงนี้ก่อน
ตึม ตึบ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 ฮะ
เนม เนม
เอาไปทำเซตโฮมบิดที่อีก
บา
มาเตือน
ย อ่ะค้าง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  หัวสั่นหัวสั่น เอ้ยเมฟเมฟเอ้ยเอ้ยจังหวะเพลงจังหวะเพลงตึงตึงตึง
นี่กำซอก
วาง
ตึม
โอ้ no
จัดวางจัดครับ
ตึมตึมตึม ติดที่ขี่ ตึมเนม
ฮะ
เนมมาวินมามาวินมาเว
เนมดันต่อไปลองอู้อู้เลยนะอู้แล้วก็อู้
ป่ะ
มันก็มีเสียงเดียวไม่ใช่เลยเตะตับตับตับ
จับจับเอาเฮ้ยทำไมมันเป็นอย่างงี้วะอุ้ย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 ตกใจตกใจ
อ๋อใกล้ถึงแล้ว <laughs>
เอ้าเมฆโอ้โหนี่มัน สูงขั้นสุดยอดเลย
ใครก็ได้ให้อาหารผมที่
ดีใจดีใจ
เร็วแต่แต่อย่าตกนะตกทีน้ำตาลแทบร่วง
น้ำตาลร่วงเลยทีเดียวเชียว
ให้ด้วยจะ
เอ้ย
เฮ้ยเมฆขวางทางว่ะ
วิ่งไม่ได้แล้ว
เอาเฮ้ยแล้วตรงนี้ไปไงเนี่ย
แก่แล้วอีกนิดนึง
ระวังก็ระวังบอกแล้วระวังอู้อู้
นิดนึงอีกนิดนึง
อ้ออ้อ
เฮ้ยอู้
เฮ้ยใครได้ให้ให้อาหารทีผมผม
ระวังด้านบนด้วย
อ๋อตรงนี้
วิ่งไม่ได้แล้วเนี่ย
อ่า
เอออ๋อผ่านแล้วเซรอนทิ้งมันมา <laughs> เราเล่น
อุ้ยกำแบตโน้ตบุ๊กจะหมดแป๊บนะ
คนร้าย
แบตโน้ตบุ๊กจะหมด
ออมขอตัวไปแฟบ
อ่ะออฟแฟบด้วยเหรอ
เออแฟบได้ป่าวะ เฮ้ยกำเลดเลด เอ้ยล่วง
มา ขึ้นมาทีวีขึ้นมาเลยสปาว
เออเออ
อันนี้ก็ไปกิน
เฮ้ยไม่แบ่งกูเลยกูไม่มีกี่
เยอะ
เฮ้ยมันโดนมันใส่มันใส่เข้าตัวเราบ้างไหมเนี่ยไม่ไม่เข้าเลยนะโอ้ย
บาดเจ็บสาหัสนะฮะ
เคยจมอูจมน้
ดูดิ
มา set home ไปแถวนี้ละ
เดี๋ยวนะ
ำเขาป้องกันเกียร์ได้อย่างดีมากเลยอ่ะปล่อยอะไรไม่เข้าอ่ะ
เฮ้ย
จุบ
ผมว่าถือว่าเขาวะ
เฮ้ยเอ้ยลืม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  set home
อีกแล้วไอ้ นี้มันแปลว่าอะไร ไม่รู้เลยเนี่ย
ฮะ
no ไม่น่าพิมพ์เขาว่า home เลย
เย้ เรานำไกลเลยเว้ย เฮ้ยเราตามโจ๊กเกอร์ทันแล้วเว้ย
เฮ้ยทำไมมีเศษกระบองเพชรตกอยู่ด้านล่าง
สวัสดี เอาไว้แม่งพิมพ์ทับ home เฉยจำ
เอาเอา เอ้ยอ้าฮะ
ว้าวกูเห็นอะไรจมน้ำ
เออกระตุกเออ
ไม่
โอ้ชิต
ไม่
โอ้ชิต
กูจมมันจนเริ่มมาอีกแล้ว
โอ้ชิต
เอ้ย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 
ถือตรงไหนกันแล้วเนี่ย โอ้ยจมอีกแล้วเดี๋ยว
Yeah shit เอ้าไอ้เสียกดทับผม
จะไม่เห็นพวกเพื่อน มันต้องตามไปหา
โดดไหม ไอ้ ไอ้ ไอ้
เออ
ไอ้ ไอ้ ไอ้
เออ
เอ้ยเยสมาได้แล้ว
อยู่ร่อนเดี๋ยวไปก่อนนี่รอก่อน
ไอ้ไอ้ หรอ ไอ้ อ๋อ yeah let's go
ดีว่าจะอ่ะเฮ้ยเย่
เดี๋ยวครับ
เอ้
โอ้ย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 ตรงนี้ต้องลงทุนกันหน่อย
ยอะไรกันกูตก
นะครับกูจะทำมันโอ้โหมาถูมาเถียวเราวะ
โอ้ย
เออเออเอาแดนแดนเอาแดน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 เข้าไปลูกเออตายเลย
โอ้โอ้ โอ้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 เจ็บแท้
โอ้โหเจ็บแท้เหรอ โอ้
เดี๋ยวมันไปทางไหนวะเนี่ยมันงงมาอะไรเนี่ย
โดนสะกิด โอ้ค้างแท้เหรอ
ลงไป ลงไป
อย่าไปเลย
ลงไป
ข้าไม่ลงอ่ะ เจ้าอยากลงก็เลย
เอ้ยมันไปกันได้ไงวะแต่ตรงนั้น
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยอยู่ไหนเนี่ยอ๋อ Yeah let's go yeah
เออจม
ฮึบโอ้โหนี่ผมดูสิครับ ดูเนมสิครับเขาสามารถผ่านได้อย่างง่ายดายครับ
โอ้ย
เออจัดการมัน
ง่ายได้ง่ายได้
โอ้ยเจ็บ
อย่า
ง่ายได้ ง่ายได้
ทำไม
เอ้ยเอ้ยโอ้ เกือบไปแล้ว โอ้เกือบไปแล้วซาร่า โอ้จอร์จ จอร์จ จอร์จนายยังอยู่ไหม
พอพอนิ่งอยู่นิ่งๆอย่าอย่าพันโอ้ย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 เป็นไงเป็นไง
เดี๋ยวครับคุณออมเขาหายไปไหน
เป็นไงโอ้โอ้โอ้
รู้สึกจะไปชาร์จแบตคอมพิวเตอร์โน้ตบุ๊ก
เนี่ย ไปยังไงตอน
ฮึบ
เนี่ยไปยังไงตอนเนี่ย
เฮ
ไปทางไหนวะเนี่ย
้ย โอ้ถึงกับค้างถึงกับค้างถึงกับค้าง ทางนี้ไงไอ้
เนี่ยไปทางไหนเนี่ย
ย
ทางนี้ไง
เออ ไม่ได้แดก
ใจ
เจ้าจงโดนมาซะ เอ้ยเอ้ย
ไม่ได้แดก
มันต่อยทะลุได้ด้วยเว้ย
ทางนี้แหละเออโดนมาทางนี้ใช่แล้ว
เนมไปทางนั้นทางที่เนมยืนอะ
เนี่ย
ไปแล้ว
มา ไป
เอ้ยเอ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวใจเย็นไปก่อน
โอ้ มึงอะมึงโอ้โห
เอ อล่วงอย่างสวยงาม
มึงอะ เออ
เอาเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวทางไหนไปทางไหน
ไอ้ไอ้
ทาง
เฮ้ยทางนู้นทางนู้นไปเออ
อ่า
โอ้ยเกือบตกอีกนิดเดียว
โดนมาเลย
รอรอรอดู
ไปก่อนเลยไปก่อนเลย
เนมน้ำม่วงของเจ้า
อย่าวางอย่าวางหลบหน่อยหลบหน่อย
อย่าบังโอ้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 
เออเออ
เดี๋ยว
โอ้ โอ้
เออ
โอ้ยกูโดนอะไรเนี่ย
เร็ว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 
ทางนั้นแหละทางหน้าทางหน้าพี่ไซนอนนั่นแหละใช่แล้ว
ทางไหน ทางนั้นอะ อะ
อ้าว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  เอ้ย
ทำไม
เอ้ยชิบหายแล้วเหอเซตโฮม
อะ
ไม่พี่ไซนอนเอ้ยเอ้ยเอ้ย
เดี๋ยวจม
แย่
เฮ้ยไอเนี่ยตัวดีเอาไว้
แย่
เออ
เนม
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยทางไหนเฮ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
ข้าเป็นพ่อเจ้าเจ้าต้องไปก่อนเอากรรม
หนึ่งสองไปเย
มาดิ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 
็ดมาได้แล้วอ่าของฝากครับพ่อ
ล่วงล่วง
เฮ้ยจะมาทำไม
เออจะยิงจะยิง
เฮ้ยเฮ้ยใคร
เย้โอ้ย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 
มาไม่บอก เออฟังมัน
เดี๋ยวครับมันมันอะไรนักหนาวะเนี่ยไอเนี่ยไอเนี่ยอ่า
พร้อมนะไปเลย
อี อี นี่ ไอ้นี่
เออ
มีบังอาจ เอ้ยอย่ายิงอ่ะ
ที่พี่หาเดียว
เอ้ยอย่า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  เย้เอา
เออ
นี่แหละที่คำมาเขามีที่มาคำว่าตายจะหมดตัว
ตายเอ้ยเฮ้ยขอบใจมากโอ้โหตีปุ๊บ
ของร่วงเลย
เฮ้ยของหาย
ผ่านเลย
วิว
เฮ้ยของใครอะแต่แต่ดู
วิวมันอยู่อะ
ของเราอะเออ
ของโจ๊ก
no ใครฆ่าเราต้องไปดูครับ
อ้าโอ้โอ้ยโอ้ย ใครทิ่มกูใครทิ่มกูกูจะต่อยมัน
เกี่ยว ไม่เกี่ยวผมไม่เกี่ยว
เออไป
เข้ามาแล้ว
ข้าไปแล้ว
Let's go เอ้ยกระตุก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  เย็ดยังไม่ตาย
ไปดิ
เดี๋ยวเปล่าจบเนี่ย เนม
เอออะไร
ไอ้เขียวๆอยู่บนนู้นเลย
เฮ้ยเราไปหามันกันเถอะ
ไม่เนม
ไม่นะ
เจ้าเป็นเพื่อนมันเจ้าต้องไปคุยกับมันนะ
ข้ามีสีเยอะกว่ามันนะนะ เออเมื่อกี้ยิงอะไรยิงอะไร เมื่อกี้ยิงอะไรยิงอะไรเอ้ยเอ้ย
ยิงอะไรยิงอะไรยิงอะไรยิง
โอ้โอ้
แต่เดี๋ยวก่อนนะออหายไปไหนได้ออมก่อนดิ
ช่วยด้วย อ๋อ อ๋อใจเย็นโอ้พี่ครับโอ้พี่
เออออ มาแล้วออกมาแล้ว
อ๋อ
ยิงอะไรยิงอะไรยิงอะไรนี่นี่โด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 ยิงใครยิงใครมันไส้มันไส้ยิงเหรอ
เฮ้ยเฮ้ยจัดการมัน โอ้
ยิงอ่ะ
ย
โอ้ยโอ้ยโอ้ยใครต่อยหน
ยิงอ่ะ
โอ้หลับเลย
ู
อยากจะฮือ ชอบกา
โอ้โหออม
ก็ไม่เลยนะ
คุณออมเขาติดสตันยาวครับ
ก็ไม่เลยนะ แวบ
โอ้ย ห้องเหรอ เดี๋ยวคุณตีด้วยลูกธนูเลย
เดี๋ยวลูกธนูยัดตูดแม่ง
โอ้โห
โซ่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 
โหดร้ายโหดร้ายเอาล่วงกำ
มันยิงใส่หัวกูนี่มันโหดร้ายกว่าไหม
อย่า ไปจ้าไอ้โยโย
เอ้ยแม่งมืด
ตุ้มตุ้มตุ้ม อ้าวใจเย็นอ้า
อ่านะ เฮ้ยเนมเนมเนม
เอา
อ้าว
เอ้ยไม่
เอ้ย
ไม่ได้ตายแล้ววะ
ล่วง เอ้ย
ไปลงไป
ไม่ได้ตาย ไม่ได้ตาย
โอ
เฮ้ยไอ้บ้า
้ ทางพัง
เละเลยไปไงวะเนี่ย เอาครับติดตามชมตอนต่อไป เดี๋ยวเรามีทางสวรรค์แล้วนี่คือ checkpoint สวรรค์ เอาชิบหายเสือแต่สวรรค์เสือไม่เปิดทางให้กู
ไฟยังไงวะแม่งเป็นโล
อ้าว
จบครับ <laughs> ละบ๊ายบาย
โอ้มันมีวิธีที่ดีอ่ะโคตรเร็วเลย
จบแล้วเหรอ โอ้โอ้โอ้
ยังไม่จบอ่ะขึ้นมา
เดี๋ยวนะฮะเอ้ยใครมาแตกอะไรอ๋ออ๋ออ๋อ
จบ จบเกม
เฮ้ยนี่นนขึ้นไปแล้วนะฮะ
เฮ้ยมันมีอุปสรรคเลยมันมีทั้ง Enderman แล้วก็น้องก๊อกก่อย
โอ้น้องกอบก่อย
อะไรก็ก่อย
น้องไก่ที่รู้จักกันแสนเศร้า
โอ้แสนเศร้า ล่วง ล่วงเล้
โอ
ย เพราะซีรอน เดี๋ยว
ล่วงจริง กูเคทีฟแล้วแม่งเอ้ยเคทีฟแล้วไม่ให้ใครต่อยแล้ว
ก๊อตก็ได้นะง่ายสุดละไม่ต้องโกง
God damn it God
เราก๊อตอยู่
damn it
อยากทำบ้างนะโอเคกูทีสิ
God damn it อ่าเซนโฮมิที่ My name is Mario
ไม่ มันมาริโอไงวะ ไม่มีเห็ดไม่มีเต่า
มีแต่ตะเกียวตันกับเอนเดอร์แมน ปึ๊บ อ่า ปึ๊บ อ่าล่วงอย่างสวยงามนะฮะ
ไปโอ้อะ
อ้าว
เดี๋ยวเดี๋ยวกำใบ
กำแล้วกูไปต่อไงวะเนี่ย โดดมานี่
โอ้
แล้วยังไงอยู่ๆก็มาที่เดิม
โอ้เอาใหม่
เฮ้ยข้าเห็นนะ ข้าต้องไปกับเจ้าเมื่อข้าเห็นแล้ว เอ้ยเอ้ย เอ้ย
เอ้ยพังครับ
มาโถเถวเถาอะ
ต่อ
เอ้
โอ้มีสภาอีก
ยเอ้ย ไม่
มันมีอะไรให้กดเปล่าอ่ะ เอ้ยเตียใหม่
สามสองไป
เออตีมันทำไมไม่ได้เว้ยต้องใช้พวกพลาสติกเหล็กโลหะแล้วก็ไฟฟ้าทำไมได้
ฮะ เข้าสู่ทฤษฎีหลักนะฮะ
อ้าวทางตันเหรอ
ไม่ไม่ไม่มันอะไรสักอย่าง
อ๋อรู้ละ
อื้อ
มันมีวงจรกดอะไรสักอย่าง
ฟัก
บอก
โทษทีตัวทำลายวงจรเรานี่เอง
ดูดูเขาจะทำอะไร
เอาไปใส่วงจรก่อนครับ เริ่มมันนะ
โอ้ยโอ้ยโทษ
โอ้
โอ้ย แค่นี้ก็ยากแล้วนะ
โอ้วด
ไปซ่อมวงจรอยู่เนี่ย
อยากเชิญเทพ
โอ้จริงๆไม่ต้องซ่อมก็ได
โอ้ ปากกุย
้
ให้ตายเถอะ
นี่แหละ
set home ผิดที่
ไม่ต้องต่อ
ซ่อมแล้วเราไปทำลายมันไม่กันแหลกแหลกเลยแหลกจัด
เฮ้อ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 ล่วง
โอ้
เฮ้ยอะไรอ่ะนายอะไรอ่ะ
อุ้ยอะไรเนี่ย ตรงนี้ก็
เฮ้ยค้าง ค้างค้างค้างเออหายละ
เฮ้ยตรงนี้เฟลแล้ว
ประมาณนี้แหละ มีวงจรไหนไม่ทำงานอีก
ประมาณนี้อะ
โอ้ shit
โจ๊กโจ๊กซ่อมตรงนี้หน่อย โจ๊ก
อ๋อตรงนี้
โจ๊ก
เออไปแทะวงจรต่อ
เฮ้ยเมื่อกี้มันขึ้นไม่ได้ลองเอาใหม่ดิ เฮ้ยขึ้นไม่ได้จริงๆว่ะไอ้ตรงนี้
เออเสียงแหลกดูเสียงมันแหลกดูเสียงมันแหลก เฮ้ยผมขอร้องโอ้ไม่ปิดวงจรแล้วกระตุกตายห่าเลย
อะไรวะ
เรา
อย่าให้กูต้องหาโดเคนแล้วมันไม่ปิดนะ
เราหาอะไรมาทำแทน redstone ได้ไงวะ
No
คนไม่ใช่ redstone
No
วงจรไหนไม่ทำงานอีก ครบแล้ว
ให้มันหยุดเถอะ
เฮ้ยมันกระโดดวิ่งไม่ไปอีกคราวนี้มันหาอะไรเยอะแยะ
โอ้ยทำไมมาถามอย่างนี้ฮะ
เดี๋ยวนะ
เยสพี่โอ้ไกลกว่าพวกเลยมาไกลด้วย
นี่ด่านสุดท้ายด่านนี้โหดที่สุด
อ้าวกำ
นอกจากแหลกแล้วนะครับแม่งยังไปไม่ได้อีกครับ
นอกจากแหลกแล้วนะฮะยังจะล่วงด้วยนะครับ เฮ้ย
นั่นโจ๊กใช่ไหมอ่ะ
เอาจำได้อยู่ชั้นข้างบนนี่ว่ะ
ยอดแหม
เอาได้เฉย
ดีไซน์นอนอ้าย
สองหนึ่ง
ฮะ
เนมขึ้นไปเลย
ไหนไหนอู้เกือบไปแล้วเกือบไปแล้ว
พร้อมเร็วเร็วจะจังหวะดีแล้วเราก็วิ่งขึ้นไปเลย
ขึ้นไปเจ้าขึ้นไปเลย
วิ่งกระโดดขึ้นไปเลยถ้าเกิดมาปั๊ว ไปเลย
ไปเลย
แล้วนะพี่พี่ก็ก่อนนะพี่ก็ก่อน
ไม่ต้องห่วง ข้าจะกอบกู้เอกราชแทนเจ้าเอง
ว้า
อ้าว บัก พอเราวิ่งปุ๊บเอาวงจรจะทำงานเฉยเลย เอ้ย
โจ๊ก
เย้ผ่านแล้วโอ้ยบินเผลอเผลอบินตอนนั้น
เย้เหลือกูแล้ว
โอ้ยเย้
อ๋อไปกันเลยเอาเฮ้ย ดูครับ
เฮ้ยโลกนี้นี่ต้องเริ่มใหม่เลยเนี่ยรู้ป่ะเนี่ย
ไปแล้วไปแล้วโอ้ไม่
ออมอยู่ในรูวงจรอ่ะอ้าวกำ
เอา ออมเข้าไปทำไมในนั้นอ่ะ โอ้ไม่
สนุกดี
โอ้โหดูมาเยอะๆครับไอ้พวกผ่านมันดูเราตกอย่างทรมาน หนึ่งสองไป เอ้
เฮ้ยเฮ้ยโจ๊กโจ๊กนี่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 
ย
เอาเลย
เอ้
นี่
ย
โจ๊กเอาขึ้นไปหน่อย
เอาขึ้นไปหน่อย
เย็ดเย็ดเรากำลังจะสู่สุคติแล้ว
เหนื่อยแล้ว
เย้
น้ำแห่งสวรรค์
เย็ดผ่านแล้วโอ้โหด่านนี้แม่งกากมากเลยนะฮะ
กับผม
ไอ้ไอ้น้ำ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 เอ้ยเอ้ยไม่ถึง
เฮ้ยอย่าอย่า เอา
เฮ้ยโจ๊กโจ๊กขอต้องการน้ำใช่ป่ะขอต้องการน้ำใช่ป่ะเราให้น้ำแต่แต่เป็นน้ำนี่นะ
อ่านี่ครับนี่คือน้ำเหลวสูตรพิเศษนะฮะ รับรองว่าอร่อยถูกใจชาววัยรุ่นชัวร์แน่นอนนะครับ
เอาไหมอ่ะ
โอ้โหดูครับอร่อยเหาะเลยทีเดียวโอ้โหกินนี่โชยขึ้นมาเลย กิน
กินเนื้อคน
เฮ้ยโจ๊กเอาขึ้นไปหน่อย
ตอนนี้กำลังสุกได้ที่เลยเนี่ย เดี๋ยวนี้เดี๋ยวนี้เก็บเก็บเก็บก่อนเก็บก่อนดูที่ข้างล่างจะเป็นไงครับ
ไม่เหลือสภาพแล้วฮะ
ไปร้อน
โอ้ยร้อน ร้อน
เหลือเซนรอดแล้ว
เอาตู
ในที่สุด
เฮ้ย
ขึ้นไป
หรือเปล่า
ทำไมมันดำอย่างนี้เนี่ย
เอาตูขึ้นไป
ฮะ
เนมเนมนอนท่าแปลกมากจริง
เฮ้ยถ่ายรูปเดี๋ยวถ่ายรูปส่งไว้ด้วย
จะบอก
เฮ้ยมันเป็นยังไงวะ
โอเค
เอาตู้ขึ้นไป
เสร็จยังเสร็จยังโอ้โห
เอาตู้ขึ้นไป
ดูจากสภาพนี่เหินขึ้นมาหมดเลย
แม่ อืม
เฮ้ย เฮ้ยเมื่อกี้เกิดอะไรขึ้น เฮ้ยเฮ้ยลองลองนอนดิ
เฮ้ยทำไมมันดำอ่ะ
อ๋อเป็นอย่างนี้นี่เองเฮ้ยทำอะไรกันอะเฮ้ยทำอะไรกันอะ เฮ้ยดูดิดูดิดูดิ
อะไร
ดูดูมันขึ้นลงขึ้นลง
เฮ้ยจอดำ
เฮ้ยลองลองนอนดิเออพี่นอนเดี๋ยวผมนอนให้ดูเอ้ยดูดูออมกันดูออมกันแหละ
เฮ้ยจอดำ
เฮ้ยเอาผมขึ้นไปก่อน
ดูเอ้ยของพี่ไซดอนเมื่อกี้มันขึ้นลงเนี่ยเนี่ยเนี่ยดูดูดู
ลืมใครบางคนหรือเปล่า
สุดยอด โอ้โหจี๊ดอ่ะ
แฮกกิ้ง
แพงกิ้ง
อ่ะจบแล้วใช่ไหม
อ่าเนมเนมจบไหนๆก็จบแล้วอ่ะ
เอาละครับสำหรับคลิปนี้นะครับผมขอบายเพียงแค่นี้ครับผมได้เจอใน
อ่า
แบบหน้าครับผม
เหี้ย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 โอ้ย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 
สวัสดีครับ
โอ้นะครับเซนรอดไปข้างในหน่อย
เออ
เฮ้ยเดี๋ยวใครอยู่ข้างใน
อู้ อู้อันนี้
อ๋ออยู่ข้างใน
โอ้ยังไม่ตายไม่ตายครับ เออเรียบร้อย